สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง FC ครับ พามาดู การเคลือบแลกเกอร์ ห้องอบครับผม นี่ฮะ ถ้าจะเปิดประตูเข้าไปก็ ไม่ไหวครับ ฟุ้งกระจายข้างในเป็นม่านหมอกเลยนะตอนนี้นะฮะ อันนี้ก็ พ่นชิ้นอะไหล่ครับผม ของรถตู้นะครับ ช่างศิลป์ นะครับของเราจะมีตัวดูดอากาศอยู่ตรงนู้นนะครับอยู่ตรงมุมเนี่ยเนี่ย มันจะมีช่องประตูสี่เหลี่ยมอยู่ตรงนั้นนะครับเนี่ย นู่นนะครับที่เป็นเงาดำๆนะครับ ก็จะดูด ผ่านออกไปตู้น้ำนะครับมันจะมีตู้ม่านน้ำอยู่ข้างนอกนะครับ ใช้ การดูดผ่านตู้ม่านน้ำนะครับ เพื่อจับละอองนี่ ดูนี่คือแลกเกอร์นะครับแลกเกอร์ ช่างศิลป์ผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นแลกเกอร์ใช้สูตร เขาเรียกว่า สูตร21นะครับสูตร21มันจะมี21แล้วก็41หรือ42นี่แหละนะครับ นี่ครับ อัดเข้าไป เอาให้เงาตาแตกไปเลย นี่เป็นไง ให้ดู ภายในห้องนะครับ ตอนนี้ละอองก็โดนดูดออกไปหมดแล้วห้องเริ่มโล่งเห็นไหมครับ ห้องเริ่มใส ผมจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ มาดูกันว่า มาดูแบบใกล้ชิดเลยอู้แรงดูดลมดูดแรงมากเลย นี่ อัดเต็มที่เลยครับ อัดแลกเกอร์นะเนี่ยตอนนี้ นี่ดูดลงข้างล่างครับ ดูดลงข้างล่างนะแล้วก็ดูด ตรงไหนที่มีช่องระบายเขาจะดูดออกหมดนะครับ ฟังเสียง ตัวดูดอากาศครับ บึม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  นะช่องดูดอากาศครับ ต้องใส่หน้ากากนะครับไม่ไหวนะไม่ใส่หน้ากากอยู่ไม่ได้หรอก ขนาดผมเข้ามาแป๊บเดียวผมใช้ผ้าปิดเอา ใครที่อยากจะ พ่นเป็นนะครับดูเทคนิคไว้นะ เทคนิคการพ่นนะครับพ่นสีกับพ่นแลกเกอร์ก็เทคนิคเดียวกัน นะครับใครที่อยากจะเป็นก็นี่แหละดูเอานะ พ่นต้องมีจังหวะพ่นนะครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ยม่านหมอก มันก็ยังไข่แต่ว่ามันดูดได้ไวอยู่แต่ว่าก็บ่ไวปานใดเนาะ ยังมันก็ดูดได้เร็วเติบ ตรงไหนต้องเปลี่ยนก็จะได้เปลี่ยนตัวนี้แล้ว ตัวนี้จะเป็นฟิลเตอร์ครับฟิลเตอร์กรอง ดักจับ พวก เศษไอเนี่ย เศษฝุ่น ตอนนี้ก็เคลือบเรียบร้อยหมดครับนี่เงา เงาแวบเลย รถผมอ่ะหลังจากเคลือบอย่างนี้เสร็จนะครับประกอบเสร็จผมไม่ขัดยานะผมเอาไปใช้งานก่อนเลย นะครับแล้วก็ผมค่อยเอามา วิ่งประมาณเดือน2เดือนผมก็มาขัดยาทีหลัง นะครับผมเดี๋ยวพาดูห้องนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูห้องนู้นครับห้องนู้นจะเป็นห้องของ เจ้าต๋องครับ อาโคย นะครับผม เรียกเขาอาโคย ก็ อู้ดูแรงดูดนี่แอร์นี่ ฟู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 เหมือนเย็นแอร์เลยครับฟูฟูเลย นี่แป๊บเดียวครับเห็นไหม ห้องนี้ ไม่มีหมอกควันแล้วทีนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูห้องนู้นครับห้องนู้นกำลังพ่นตัวรถนะเดี๋ยวจะพาไปดูครับผมไปกันแล่ วันนี้ รถดินด่วนไม่ได้ลงนะครับ รอก่อนเพราะว่างานเข้ามาเยอะนะครับงาน เคาะมาเยอะมากก็เลยให้ช่าง ไปลงงาน งานที่มันรีบอะงานชิ้นก่อนนะครับงานไอ้นี่ก็รอแป๊บหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวพามาห้องนี้ครับ ห้องนี้ทำไมมีเสียงดนตรีวะ โอ้ ตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยเฮ้ย นี่ครับตอนนี้ก็ เจ้าต๋องไม่อยู่ ไม่รู้มันไปไหนนะครับ ก็เลย ไม่ได้เห็นตอนเจ้าต๋องมันพ่นคันนี้นี่ เดี๋ยวจะเก็บงานด้านหลังด้านบนก่อนนะครับนี่ สงสัยต๋องมันจะพ่นหลังคาฟิลเตอร์ครับ ฟิลเตอร์พวกนี้ชุดหนึ่งนี่ไม่ใช่ถูกๆนะครับ ฟิลเตอร์นี่เวลาสั่งฟิลเตอร์มาทีนี่ เป็นหมื่นนะครับผม นี่ฮะการลงทุน มันก็เสี่ยงทุกอย่าง ห้องนี้ทำหมดไปเกือบ 400,000นะครับห้องพ่นเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อสำเร็จรูปมาลงนะครับเรา renovate จากห้องเก่าเป็นห้องใหม่นะครับ ทำขึ้นมาใหม่ ตอนนั้นนี่ โดนช่างโกงด้วยครับผมจำชื่อช่างได้เลยเพราะว่าผมเป็นคนไปแจ้งความเองชื่อช่างกุหลาบนะครับผมบ้านอยู่นครนายกนะครับ นี่โกงเงินที่อู่ไป นะครับ200,000 กว่านะครับ แต่ห้องพ่นไม่เสร็จนะครับผม จนต้องได้ไปจ้างช่างมาใหม่มาทำเนี่ยห้องนี้ นะครับห้องนี้โดนโกงไป200,000 กว่า นะครับกว่าจะออกมาเป็นห้องพ่นอย่างนี้ได้นี่ โหหมดไปไม่ใช่น้อยนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วตก400,000 กว่าบาทเกือบ500,000นะห้องนี้ นะครับ หลายๆคนบอกอุ้ยทำแค่นี้แพงแพงเพราะอะไรอย่าลืมนะครับว่าผนังเนี่ยบุนะครับ บุฉนวนกันความร้อนนะครับ บุกับฉนวนกันความร้อนอย่างหนาหนาประมาณสัก3 นิ้วอ่ะเนี่ยแผ่นเนี้ยนะครับหนาความหนาอยู่ที่ประมาณ3 นิ้วนะครับด้านข้างนะครับนี่ประตู ก็ทำออกมาได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนปิดอ่ะมันดึงได้ไม่สนิทเห็นไหมครับนี่ตรงนี้ก็เลยทำให้ สปริงตัวนี้ขาดไปแล้วนะครับตัวรัดที่อยู่ตรงนี้ขาดไปแล้ว เนื่องจากว่า ช่างที่มาทำรอบที่2นี่คือเขามาแก้งานให้นะครับเขามาไล่แก้งาน นะครับเขามาไล่แก้งานให้ใหม่หมดเลยนะครับคือช่างคนแรกที่มาทำอ่ะไม่ผ่านนะครับ พอช่างคนที่2มา แกก็เลยบอกว่า เดี๋ยวผมแก้ให้ใหม่หมดเลยแต่ว่า มันอาจจะ ไม่ได้ว่าสมบูรณ์แบบ 100% เป๊ะเหมือนกับถ้าเขาลงมือเองหมดตั้งแต่แรกไงนะครับตอนนั้นก็เลยตัดสินใจก็ขอให้มันได้พ่นขอให้มันได้ทำงานก่อนพี่สาวก็เลยจัดการให้เขาทำนะครับก็เขาก็ทำออกมาดีครับถือว่าเขาก็ทำออกมาได้ผ่านเลยแหละนะครับเพราะว่างานแก้มันไม่ใช่งานง่ายนะ งานแก้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือ บ้านหรืออะไรก็ตามนะครับถ้าเป็นงานแก้นี่เหนื่อยนะครับ พอเขาทำออกมาแล้วก็ เราก็ได้ทำงานนะเราก็ได้ทำงานนะครับวันนี้ก็ นี่แหละครับพามาดูพาพี่ๆน้อง FC มาดูห้องพ่นนะครับ ห้องพ่น2ห้องนะครับ ห้องนู้นนี่ ผนังทำด้วยแผ่นกระเบื้องนะครับ เป็นห้อง ตั้งแต่เก่าแก่ตั้งแต่ทำเปิดอู่มานะครับ เปิดอู่ปี 39 ก็ห้องก็ทำอย่างนั้นมานะครับ ส่วนห้องนี้ก็มารีโนเวทใหม่ทุบปูนทุบอะไรออกใหม่แล้วก็ทำขึ้นมาใหม่ หมดไป 400,000 กว่าบาทนะครับผมนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง FC ทุกท่านเลย ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ เบรกรถพี่วุฒิไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ช่างยุทธก็ลง3คันทีเดียวเลย นู่น1 2 3นะครับ มีฟอร์ดมาด้าตัวไออีซู นะครับ คันนี้นี่ผมรื้อเมื่อวาน ผมเบรกรถพี่วุฒิไว้ ผมก็มาทำคันนี้ ผมรื้อให้หมดทั้งคันเลย ตอนนี้ช่างก็เริ่มไล่เก็บงานกันแล้วครับ เพราะว่าหลังสงกรานต์มางานเยอะครับ ไม่รู้จะลงคันไหนดี นะครับ ก่อนจากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่างทางทีมงานที่อู่ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ